สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้พี่น้องจ้า ไปหาหน่อไม้มา ไปหาหน่อไม้อยู่ก่อคุณยายหน่อไม้กิมซุ่งเนาะ หน่อไม้กิมซุ่งกับหน่อไม้ป่า สิมาจักหน่อไม้ จักหน่อไม้ จักหน่อไม้ จักหน่อไม้ก่อนเด้อ จักหน่อไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จักหน่อไม้ให้คุณยายไปขาย อันแก่ๆเขาก็บ่เอา แก่หลายก็ตัดออก หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้กำลังสิออก กำลังเป็นตากระปุกกระปิก ตาเต่ามันเนาะ ฝนอีกเธอสองเธอนี่ก็เบิ่งเอา คุณยายสิเอาไปกองขาย กองละห้าสิบบาท หน่อไม้อ่อนๆเลย ตัวใดมันแข็งก็ตัดออก ตัวใดมันหั่นบ่เข้าก็ตัดออก อ่อนๆเลย จักเอาทุบเอามันยังแซ่บเนาะ หน่อไม้ทุบก็แซ่บแหนงมัน แหนงมันทุบเอา มันจะน้อยใหญ่ๆ เอาอ่อนๆเลย แข็งๆมันตัดทิ่มซ่อมไว้เรียบร้อยแล้ว ซ่อมไว้เรียบร้อยแล้ว บางคนเขาก็อันนั้น บางคนเขาก็เอามีดสองคมซอยเอา เฮาบ่ถนัดมีดสองคมเนาะ เฮาเคยมีแต่เฮ็ดแบบ เปื่อยแต่ต้มมันจืดไว้อยู่ได้เนี่ย เพราะว่ามันอัน มันอ่อน มันยังบ่แก่ มัน มันบ่ขมปานใดเนาะ ต้มจืดไว้อยู่เด้อ ต้มน้ำหนึ่งก็พอ แกงเลย เตรียมเครื่องไว้แล้วก็ ต้มแป๊บเดียวแล้วก็ พอดีเติม อัน พอดีเตรียมเครื่องแล้ว ได้แกง แข็งๆเขาก็ตัดออก ทิ่ม อ่อนๆทั้งนั้นเลย แกงใส่หยังก็แซ่บหน่อไม้ แกงซื่อๆก็แซ่บ แกงกินเล่นเนาะ แกงบ่ต้องใส่หยัง ใส่ของหลายมันก็บ่แซ่บ ใส่หมักบวบหน่อยหนึ่ง ใส่เห็ดถุงหนึ่ง ใส่ผักเน่า ใส่ผักอีตู่ อ่อนๆเลยได้นี่ฮะ ซับอ่อน มันซับพิษ มันซับหลุย มันก็เลยขึ้นอันอ่อนๆ หน่อไม้หากะออกใหม่ มันยังบ่แก่ดอกช่วงนี้ หน่อไม้ฝน หน่อไม้ฝนใหม่ มันยังบ่ขึ้นสูงนะ มันยังบ่บิน ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ต้องเฮ็ดตามเด้อ เอามีดสองคมสับเอา อันนี้มนิสาถนัดแบบนี้เนาะ เพราะว่าเคยเฮ็ดมากุตาย้อยจนใหญ่ แล้วก็บ่มักตอนน้อยๆได้มนิสาเก่ง มักตอนใหญ่ๆ บ่มักตอนบาง มักตอนหนา ที่พันไว้นี่คุณยายเพิ่นเอาไปปาดหมูมี มันเหนียว อ่อนอ่อน ซับจั่วเลย ตอนไปซับหน่อไม้มันบ่มีคนถือโทรศัพท์ให้ ก็เลยไปซับมาซ่อมเรียบร้อย ก็เลยมาจัดให้เบิ่ง ตอนไปซับหันโอ้ตั้งคงมกแข่งแม็กอยู่ อ่อนอ่อนซับหลุยก็มี ซับหลุยมันก็เลย อ่อนอ่อนเลย
โอ้ยเจ้า กำลังเป็นไง
หึ
กำลังเป็นไง
โอ้ เบิ่งคุณยาย แย่ห่างหมดอยู่ทางหลังนะ
โอ้
โห อ๋อขาวกักสากอยู่เป็นนางหมดละโอ้โอ้จะดีฮ่าสิโยดแล้วทางพี่ทางพี่ ทางเขาพี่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 
เอาไม้ไม่เพาะทำไมล่ะ เอามาขึ้นมาได้เอาไม้มันแรง
อืม
เอาเข้าไปไกลพุ่น
พิลึกพิลือ ป้า เออ ป้า ตีแห้งๆตีแห้งๆมันบ่ลงมันเกาะใบไม้ อ๋อ มันสิหมดยามมันแล้วมันก็เลยอะนะ แล้วมันก็ไข่อีกต้นนี่มันไข่หมดปี
ไข่นั้นเป็นมันไข่ละ นี่มัน
คุณยายหาห่างหมด
เป็นเป้งบ่แน่ เป็นเป็นเป็น